วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ด นาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทรงติดตามสถานการณ์น้ำณวัดสามเรือน ตำบลโพเอน อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายวีรชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเฝ้ากราบทูลรายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่ และจากนั้นพระราชทานถุงยังชีพพระราชทานจำนวน ห้าร้อย ชุด กับพระราชทานอาหารสัตว์เลี้ยงประกอบด้วยอาหารสุนัข หกร้อย กิโลกรัม และอาหารแมว หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ชุด แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอท่าเรือ ปศุสัตว์จังหวัด และตัวแทนราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่ง พร้อมพระราชทานกำลังใจผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อนำไปกล่าวให้ราษฎรได้รับทราบต่อไป จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับอิทธิพลจากพายุโซนร้อนมู่หลานและพายุโซนร้อนหมาอ้อน ทำให้เกิดฝนตกชุกในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีปริมาณน้ำไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักปริมาณมาก เขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนพระรามหก จึงต้องระบายน้ำในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้น้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน พื้นที่ริมแม่น้ำใน เก้า อำเภอ เก้าสิบห้า ตำบล ห้าร้อยยี่สิบแปด หมู่บ้าน รวม สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบ แปดพันสี่ร้อยยี่สิบหก ไร่ และโดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระปณิธานในการส่งเสริมสุขภาพอนามัยที่ดีแก่ราษฎร ควบคู่กับการดูแลรักษาสุขภาพสัตว์อย่างครบวงจร ในการนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และยาป้องกันเห็บหมัดแก่สุนัขและแมวจำนวน แปด ตัว ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่โปรดให้ออกหน่วยดูแลรักษาสุขภาพสัตว์เลี้ยงของประชาชนและสัตว์จรจัดในพื้นที่ อันจะเป็นการช่วยป้องกันโรคส่งเสริมและฟื้นฟูสุขอนามัย ตลอดจนควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดไม่ให้แพร่ระบาดมาสู่คน และพร้อมกันนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลท่าเรือและโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาที่โปรดให้ออกหน่วยตรวจรักษาโรคทั่วไปให้คำแนะนำในการป้องกันโรคและดูแลสุขภาพประชาชนร่วมกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์โดยผู้เข้ารับบริการส่วนใหญ่มีอาการเวียนศีรษะและปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการทำงานหนักและขนย้ายสิ่งของเนื่องจากน้ำท่วม ปัจจุบันสถานการณ์น้ำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีความจำเป็นต้องปรับเพิ่มปริมาณน้ำระบายท้ายเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ซึ่งปริมาณน้ำระบายที่ปรับเพิ่มขึ้นทุกๆหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรจะทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้น ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรประกอบกับหากมีปริมาณน้ำเหนือเพิ่มขึ้นอาจส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชุมชน ทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประกาศแจ้งเตือนประชาชนริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อยให้ระวังป้องกันน้ำล้นตลิ่งเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและงดปลูกข้าวนาปีต่อเนื่องเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายพร้อมให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆติดตั้งเครื่องสูบน้ำเสริมคันดินและจัดหากระสอบทรายเพื่อให้ประชาชนดำเนินชีวิตได้อย่างปกติโดยเร็ว